สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาสำหรับลาวนะครับ ไม่ได้ทำคลิปค่อนข้างที่จะนานนะฮะ นานเลยแหละครับ หลายเดือนเหมือนกันนะฮะเพราะว่าลาวเขาหยุดไปเยอะแล้วก็กลับมานะฮะ ก่อนที่ไม่ได้ทำนี่ก็ทำ ก็ลงใน Facebook นะฮะก็เข้าอยู่นะฮะฉะนั้นวันนี้เข้าไปเยอะเหมือนกันนะฮะ3ตัวก็มี นะฮะ550แล้วก็ไล่มา8นะฮะอ้าวมาวันนี้นะครับ สำหรับลาววันที่4มิถุนายนนี้เนี่ยนะครับ ฟันให้เลยนะฮะ8น่าจะอยู่แล้วครับ แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือ3ฮะ8กับ3อยู่ครับเจาะฮะ8 2นะฮะ8 6ครับ8 6เอาเบิ้ลฮะ8 8ครับแล้วก็8 9ฮะ3มีอะไรบ้างครับ32ฮะ36ครับ39เนาะ38ไปยังยังนะฮะ38ก่อน แล้วก็39นะฮะนี่3ตัว6 8 8 6 8 2 6 8 3เนาะประมาณนี้ฮะสำหรับลาวฮะ ก็ ไม่มีอะไรมากมายเลยครับสำหรับลาวคาดว่านั่นนะครับงวดนั้น87ใช่ไหมงวดนี้ผมว่า86นะหรือ88เนี่ยนะฮะ ตรงนี้แหละครับ ก็เป็นแนวทางแล้วกันนะฮะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกอะไรนะฮะจากการคำนวณมันก็น่าจะประมาณนี้นะครับใครที่ตามก็ใช้สตินิดนึงนะฮะหรือว่าไปชนกับเจ้านี้สำนักนู้นสำนักนี้ค่อยจัดแล้วกันเนาะสำหรับลาววันนี้นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะใครที่อยากจะเรียนในเรื่องของการคำนวณก็ทักเข้ามาแล้วกันนะครับรายละเอียดด้านล่างเลยฮะทักไลน์มาเลยนะตามนั้นแล้วกันนะครับก็ ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับลาวประจำวันพฤหัสนี้เฮงๆครับสวัสดีครับ